มาก็เดิน อะไรนะ เดินงาน สมโภช บรรยากาศตลาด มาเดินดูบรรยากาศครับ ของกินของใช้ ก่อนเข้างานนะ บรรยากาศ ไม่ต้องกลัวฝนนะครับ บอกเลยทำอย่างดี <laughs> ฝนมาก็ไม่กลัวครับบอกเลย มีโดมด้วยนะ รีบมากันนะครับ งานฟรีนะครับ งานฟรี ของกินเยอะ ของกินเยอะ งานยังมีอีกหลายวันนะครับ งานยังมีอีกหลายวัน ลูกชิ้นก็มี คนเริ่มมาแล้ว คนเริ่มเดินจับจ่ายใช้สอย ปังเว้ยเฮ้ยก็มีฮะ ขนมปัง ปังเว้ยเฮ้ยก็มี น่ากินมาก
เป็นไว้เนี่ยเป็นกองเป็นกำมีแค่ว่าที่เมืองก็จะมีเป็นดีมีกองความเป็นกำพายับและไตให้เป็นไดเป็นอยู่ลำยิง
นี่เรากำลังจะมา
พร้อมทุกสิ่งอภรณ์เม็ดเด็กกองทองคำทางทิศอุดรได้สร้างให้เป็นได้มาซอยสร้างเมืองใหญ่กองลำนำมาในกาลบัดนี้ก็ข้าเทิน
ไหว้ศาลหลักเมือง ไฟแสงสีก็มี
นะครับ
เรามา
ซึ่งในสมัยก่อนนั้นน้ำเหล้านั้นนะครับก็จะเป็น
ถึงศาลหลักเมืองแล้วนะครับ
ใช้เครื่องประกอบนะครับมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์
ซึ่งพ่อครูพราหมณ์นะครับท่านได้แจ้งไว้ว่าการ